ศักดิ์ศรีไม่มีประโยชน์นะพี่น้องต้องสักขาวดำนะฟังดีๆนะศักดิ์ศรีไม่มีประโยชน์ต้องสักขาวดำ ถ้ารู้ว่าเราทำแบบนี้มันผิดก็ยังโง่ทำอยู่ทำแบบนี้มันไม่ถูกก็ยังโง่ทำอยู่ทำแบบนี้มันไม่ได้ผลก็ยังโง่ทำอยู่ทำแบบนี้มันไม่ work ก็ยังโง่ทำอยู่ทำแบบนี้ ทำแล้วก็เจ๊งทำแล้วก็เจ็บทำแล้วก็ล้มทำแล้วก็เสียหายทำแล้วก็ไปไม่ได้ มันง่ายนิดเดียวก็เลิกทำแล้วก็หาวิธีการใหม่หรือทำแบบใหม่หรือทำอย่างใหม่ท่านเอง อย่าไปยึดติดหน้าตาอย่าไปยึดติดศักดิ์ศรีอย่าไปยึดติดอะไรทั้งสิ้นเพราะว่าศักดิ์ศรีแต่ไม่มีเงินไม่มีประโยชน์ศักดิ์ศรีแต่ไม่สำเร็จไม่มีประโยชน์ศักดิ์ศรีแต่ว่าไม่มีจะกินไม่มีประโยชน์พี่น้องต้องเปลี่ยนศักดิ์ศรีเป็นสักขาวดำเพราะว่าสักขาวดำเนี่ยมันถูกกว่าศักดิ์ศรีสีมันแพงกว่าขาวดำ <laughs> เพราะฉะนั้นอย่ามัวแต่ยึดศักดิ์ศรีให้เน้นสักขาวดำนะอย่าไปสนใจนะครับสนใจว่ามันได้ผลสนใจว่ามันสำเร็จอะไรต่างๆที่มันสำเร็จมันจะกู้ศักดิ์ศรีกู้หน้าตากู้ทุกสิ่งทุกอย่างของเราคืนมาเองพี่น้องครับเพราะฉะนั้นศักดิ์ศรีไม่มีประโยชน์ถ้าศักดิ์ศรีไม่ได้ผลสักขาวดำดีกว่าครับ